จริงๆอะเซรามิกมันเหมือนบำบัดความที่เราแบบอยู่กับจอมือถือ สมมุติถ้าปั้นใช่ป่ะคะมือเราอะจะเลอะแล้วเราก็จะไม่อยากหยิบเฮ้ยเดี๋ยวมือถือเลอะอะไรเงี้ยคือ paint แล้วมันเหมือนได้แบบปล่อยพลังโฟกัสสิ่งที่เราทำอะไม่ต้องไปนั่งคิดกับอะไรไม่รู้ที่เราเครียด ถ้าเราหงุดหงิดก็ปั้นเลยเหมือนออกกำลังกายแล้วเรา happy อะไรเงี้ยบางคนก็แบบเนี่ยเราวาดรูปไม่เป็นเลยคือไม่จำเป็นต้องแบบวาดรูปแบบสวยงาม จริงๆลายจุดก็สวยแล้วลายตารางก็สวยแหละตัวหนังสือหรือคำพูดอะไรบางอย่างไม่มั่นใจตอน paint พอเผาออกมาสวยเฉยเลย ศิลปะคือที่บ้านอ่ะพ่อบอกว่าแบบเรียนบัญชีไหมเรียนศิลปะมันหากินไม่ได้นะอยู่เมืองไทยอะไรไม่เถียงเขาก็สนับสนุนเราแหละแต่ว่าห่วงว่าแบบว่าหาเงินได้จริงเหรอเรียนจบเซรามิกมามัณฑนศิลป์ศิลปากรก็คือเรียนจบมาสักพักก็ช่วยงานที่บ้านเหมือนทำออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยพอไปช่วยแล้วรู้สึกว่าแบบเบื่อตอนว่างๆอะไรเงี้ยก็ปั้นงานในห้องน้ำที่บ้านอ่ะพอปั้นไปเยอะๆมันก็จะแบบมีสะสมเต็มบ้าน จุดเริ่มต้นที่ทำเหรอคะตอนแรกอะทำเล็กๆแล้วก็ไปขายตลาดต่างหูเข็มกลัดที่แบบขายง่ายๆรวบไปเลยถือไป1กระเป๋าอะไรรู้สึกว่าขายดีอะ150ทุกอันวันนั้นขายได้ประมาณแบบ10,000อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่วันค่ะแล้วก็แล้วแต่สถานที่ที่เราไปขายอะไร จริงๆออกบูธไปเรื่อยๆออกบูธตั้งแต่ 2014อะแล้วเปิดร้าน 2019 น่าจะ 5 ปีแต่ว่าไม่ได้ออกบูธรัวๆแบบทุกเดือนอะไรเงี้ยออกเฉพาะแบบงานที่เราอยากไประหว่างนั้นก็คือเหมือนทำร้านด้วยคือบ้านเนี้ยมันเป็นเรือนหอของพ่อกับแม่ไม่มีคนอยู่ก็เลยเอายึดเลยก็ยังใช้ของเก่าอยู่แค่เปลี่ยนทางเข้าเพราะว่าแบบมีความแบบฮวงจุ้ยนิดหน่อย ขายเซรามิกค่ะแล้วก็ทำเวิร์กช็อปด้วยเปิดเป็นร้านกาแฟด้วยอยากให้แบบเซรามิกที่เราปั้นอ่ะให้มีคนมาใช้แล้วก็แบบได้เห็นมันก็ยากอยู่ค่ะมันก็มีหลายเรื่องที่ต้องศึกษาใหม่ชงกาแฟอะไรเงี้ยคือตอนแรกก็ไม่เป็นเลยต้องไปเรียนขนมอ่ะก็ทำเอง <laughs> เรื่องอาหารอะไรเงี้ยคือทุกส่วนเลยมันจะมีช่วงนึงร้านเพิ่งเปิดอ่ะคือคนมาเยอะมากรองรับไม่ไหวอ่ะคนชอบบ่นเรื่องบริการพนักงานเหนื่อยหน้าไม่ยิ้มรับลูกค้าแล้วลูกค้าไม่ชอบใจ คือเหมือนเซรามิกอ่ะมันจะแบบว่าเหมือนซ้อมให้เราเจ็บไปก่อนอันนี้เราปั้นแบบตั้งใจมากเลยนะแต่พอเผาเสร็จเอาล้าวเฉยเลยอ่ะหรือไม่ก็เผื่อไว้อ่ะปั้นไว้2อันถ้าเปรียบเทียบกับการทำธุรกิจต้องมีเผื่อไว้อ่ะวันนี้เราเตรียมไว้ดีมากแบบว่าคิดว่าคนมาเยอะมากแต่แบบอ้าว เงียบมันก็ไม่เหมือนที่เราหวังไว้อะมันเป็นการวางแผนต้องทำสิ่งไหนก่อนสิ่งไหนหลังการทำธุรกิจเนี้ยมันก็ต้องวางแผนเซรามิกก็เหมือนกันปั้นเสร็จต้องรอเผาระหว่างรอเผาอะอย่าให้มันแห้งเร็วเกินไปเพราะถ้าแห้งเร็วมันก็จะแตกหนาบางไม่เท่ากันมันก็จะแตกเผารอบแรกแล้วไม่ร้าวเผาเคลือบร้าวเฉยอะไรเงี้ยก็มี บางคนก็แบบเนี่ยเราวาดรูปไม่เป็นเลยคือไม่จำเป็นต้องแบบวาดรูปแบบสวยงามจริงๆลายจุดก็สวยแล้วลายตารางก็สวยแหละตัวหนังสือหรือคำพูดอะไรบางอย่างไม่มั่นใจตอน paint พอเผาออกมาสวยเฉยเลยเขาจะเหมือนบอกต่อกันไปเรื่อยๆอ่ะจานเล็กๆอะไรเงี้ย250 350เป็นราคาที่แบบกำลังดีจ่ายง่ายแล้วก็ได้ของพอมีคนมาปั้นอ่ะได้ไอเดียแต่ละคนมันคิดไม่เหมือนกันอ่ะคนนั้นปั้นน่ารักฝีมือปั้นแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันมันเหมือนนิสัยบางทีก็คาดเดาไม่ได้บางทีก็แบบเกินคาดเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์ผสมกับศิลปะอีกทีนึง งานลูกค้าแต่บางทีมันเป็นด้วยแบบสภาพอากาศอะไรก็ไม่รู้ว่าเคยมีแบบประเด็นเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วอะแต่ว่ามันมีเคลือบสีน้ำเงินกระเด็นไปโดนงานเขาบอกให้เขามาปั้นใหม่ได้หรือไม่ก็แบบให้ร้านอะปั้นคล้ายๆที่เขาปั้นอะเขาไม่อยากได้อันที่ไม่ใช่ฝีมือเขาอะคืนเงินไปเลยแบบว่า 80% อะไรเงี้ยเอาที่ลูกค้าพอใจค่ะเอาอะไรมาแทนไม่ได้เหมือนกันมันเป็นคุณค่าทางใจเนาะ จริงๆอะเซรามิกมันเหมือนบำบัดความที่เราแบบอยู่กับจอมือถือสมมุติถ้าปั้นใช่ป่ะคะมือเราอะจะเลอะแล้วเราก็จะไม่อยากหยิบเฮ้ยเดี๋ยวมือถือเลอะอะไรเงี้ยทำให้เสร็จแล้วค่อยไปล้างมือแล้วค่อยมาดูทีเดียวมีคนนึงอะเพื่อนแนะนำให้มาที่นี่ช่วงนั้นเขาเป็นซึมเศร้าเขาเคยมา paint อะไรเงี้ยคือ paint แล้วมันเหมือนได้แบบปล่อยพลังโฟกัสสิ่งที่เราทำอะไม่ต้องไปนั่งคิดกับอะไรไม่รู้ที่เราเครียดแนะนำเลยว่าแบบว่าเครียดหรืออะไรอะลงที่ดินไปเลยถ้าเราหงุดหงิดก็ปั้นเลยเหมือนออกกำลังกายแล้วเรา happy อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นเหมือนทางใจสิ่งที่เราทำอ่ะมันได้ใช้อ่ะมันได้ของอ่ะ ชื่อแหวนค่ะ36ค่ะก็คือจริงๆมันมาจากโอเคเลยแต่ว่า clay คือ clay ของดินเหนียวอ่ะดินที่เอามาปั้นพร้อมกับภาษาไทย peak สุดก็น่าจะประมาณ 4-5 แสนคือมันจะมีหลายส่วนคาเฟ่ด้วยแล้วก็เป็นเวิร์กช็อปสั่งทำมีปั้นด้วยแล้วก็มี paint ด้วยวัยรุ่นส่วนใหญ่จะมาเป็นคู่แบบว่าเพื่อนกันหรือเป็นแฟนแล้วก็เป็นรุ่นคุณแม่อะไรต่างชาติที่แบบเขามาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแวะมาเวิร์กช็อปถ้าเผาทันก็คือเขาก็มาแวะมารับได้แต่ว่าถ้าเผาไม่ทันก็ต้องส่งไปให้ไปรษณีย์ต่างประเทศก็ส่งกลับไปได้ คือเราจะทำอะไรอ่ะต้องทำสิ่งที่เราชอบนั่นแหละถ้าเราฝืนอ่ะเราก็จะแบบเลิกอ่ะที่ยังอยู่ได้ก็น่าจะเป็นเพราะแบบชอบจริงๆอ่ะชอบเรียงงานเข้าเตาคอยดูงานลูกค้าว่าแบบเฮ้ยอันนี้น่ารักนี่ paint ข้างในด้วยอะไรทำอะไรที่เราชอบอ่ะเราจะอยู่กับมันได้ต้องอดทนนิดนึงค่ะมันไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายๆ